นี่ครับ อันนี้คืองวงที่เรา เหนียวแล้วพร้อมจะรอแล้วเนี่ย นี่น้ำน้ำเริ่มหยดแล้วเห็นไหม นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวจะปาดต้องปาดก่อน อ่า ดู รอดูน้ำไหล หยดไหม งวงน้องหยดช้า อืม นี่แล้วใบงวงนี้ นี่นี่คืองวงก่อนหน้าก่อนหน้างวงนั้น นี่ครับ อันนี้ก็ หลายวันแล้ว น้ำตอนเที่ยงก็จะประมาณนี้ ตอนเที่ยง ได้แล้วครับ บาย อันนี้คืองวง ที่ของงวงนั้นอีก งวงแรกเลย จะสั้นแล้วเพราะเราปาดไปหลายวันแล้ว แต่ได้น้ำดีอยู่นะครับ ป่ะ ต่อ